หนาวหนาวเนี่ยเออน้องหนาวฝนตก ให้พี่น้องฝนตกผีไฟครับมันหนาว เอ้ยเปียกพี่น้อง รับแล้วไฟไฟฝนตกพี่น้องหนาวครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาได้พี่น้องทิ้งไฟครับมันหนาวฝนตก พี่น้องฝนตกครับฝนตกหนาวโอ้ หนาวเลยพี่น้องเนี่ยฝนตกครับมาผิงไฟพี่น้อง หนาวไฟไก่ดับพี่น้องฝนตก เอ้ย หนาวหนาวเนี่ยเออ โอ้ หนาวพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ผิงไฟนำกันครับพี่น้องฝนกระตกพี่น้องผิงไฟพร้อมพี่น้อง โอ้ย หนาวหักหนาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนตกทั้งหนาวพี่น้องทั้งลมพร้อมไงพุ่น เว้ยบรรยากาศ หนาวคักหนาวเนี่ยพี่น้อง เออ ฝนตกกูเพียงไม่ก็หนาวแล้วเนี่ยนี่ เออ หนาวพี่น้อง ฝนตก เพียงไฟยังหนาวอยู่พี่น้องมันมันตกแห้งพี่น้องลมแห้งอีกต่างหาก